อ้าวสวัสดีฮะทุกคน ก็นะ อยู่กับ ATP.Nestle นะฮะ ก็สร้างเมืองใหม่อีกแล้ว <laughs> นะทุกคน ก็จะเล่นโหมด Easy นี่แหละ มันคงไม่เล่นโหมด Hard หรอกมัน ยังไงไม่รู้ <laughs> ให้โหมดนี้ก็ได้อยู่ ทำไม ไม่ดีอันนี้ มันจะเอาอันนี้นะ วันนี้เล่นโหมด Easy ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างเมืองชิวๆให้ทุกคนดูกัน อืม เมืองก็ชื่ออะไรดี เมือง Rangnok <laughs> เออ นะ เดี๋ยว Rangnok ก็ ชื่อ Rangnok แล้วกัน ขี้เกียจตั้งชื่อนะ <laughs> เงินในเกมก็เยอะหน่อยนะทุกคน อันนี้ก็จะเตรียมวางผังเมืองกันนะฮะ จะให้เมืองใหญ่มันแถวโซนนี้แหละ ยังไงดี เดี๋ยวคิดก่อน เอ่อ อยู่โซนตะวันตกด้วย เพราะว่ามันน่าจะเป็นศูนย์กลางที่ดีที่สุดแหละ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ จุดนี้โอเค แล้วก็ขั้นตอนแรกนะฮะ เราก็จะกะว่าให้ถนนเส้นหลักอยู่ตรงไหนดีกว่า เปิดจอยถนนไป ไปเลย สามสิบ เส้นนะครับ สามสิบ ช่องนะครับ เพราะว่าเราต้องวางแผนกันยาวๆ รอบนี้ก็จะเว้นเขตถนนสักหกเนาะ นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ นี่ก็จะเป็นสุดเขตละ เพราะว่าผมรู้สึกว่าอนาคตเราก็น่าจะได้วางผังเมืองแบบ คือยังไงอะ คืออธิบายยากว่ะ <laughs> นั่นจะเห็นภาพทีหลัง เพราะว่าผมเคยวางให้แบบว่าทำถนนใหม่ทีหลังแล้วมันยากนะครับ ไฮเวย์มันยาก ก็เวลารถติดอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าอนาคตยังไงมันก็ต้องมีการขยายเมืองแน่นอน อืม เผื่อทำทางด่วนอะไรอย่างงี้ด้วยมันก็จะยากนะ อืม นั่นไง มีคนอยากมาแล้ว ล่าสุด เว้นแค่นี้แหละนะ <laughs> เว้นสามช่องแรกว่าบ้านนะเขตบ้านนะ ก็อาจจะแบบว่าอะไรนะเป็นช่องเว้นเยอะหน่อยนะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นเขตเมืองเดิมดีกว่า เมืองเริ่มต้นอะไรเงี้ย เออ แบบว่าน้อยๆก็พอ ไม่ต้องอะไรมาก อืม เราต้องวางผัง วางท่อประปาก่อน อุ๊ย ลืมแล้ว ว่าจะเอาให้ถึงสลักตรงนี้ เออ อย่างเงี้ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม อันนี้ก็จะวางถนนเผื่อเขตอุตสาหกรรมไปเลย เพราะว่า ยังไงเราผมยังไงเราก็คงได้ทำใหม่แน่ๆนะ แต่คือบอกไม่ถูกว่ามันจะ เอ่อ อะไรยังไงเมื่อไหร่ ไม่เอาตรงนี้ดีกว่า มันยาวเกิน เออ เราก็น่าทำตรงนี้ขึ้นไปเลยนะ จะยังไงดี เดี๋ยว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 โอ้ได้อยู่นี่ นี่เนาะ เดี๋ยวนี้ทำเป็นเมืองใหญ่ในอนาคตแล้วกันนะ อืม ทำเผื่อไว้กัน งบเราเยอะอยู่แหละ เดี๋ยวค่อยให้มันเกินดุลทีหลังเอา อืม ดูเขตส่วนราชการอีกเนี่ย จะทำทีหลัง อืม โอเค เราก็จะวางแผงโซลาร์เซลล์นะ ยังไงเราก็ต้องมีไฟฟ้าใช้ก่อนอยู่แล้ว อย่างน้อยนะ ตั้งไปเลยสี่อัน เดี๋ยวค่อยกู้เอา นะ อืม นี่ โอเค นี่แหละฮะเนี่ยเหตุผลจะได้เริ่มรู้แล้วจะได้ว่าทำไมผมเว้นนะ หลังๆเนี่ยถ้ามันผ่านๆไปเดี๋ยวก็รู้เอง อืม เว้นพอเยอะเว้นไว้เยอะเกินเดี๋ยวเอาออกเออโอเค เดี๋ยวก็จะเว้นเขตราชการส่วนราชการแล้วนะนี่ก็ เพราะว่าตรงนี้จะทำให้เป็นเมืองหลวงเนาะเราก็จะเว้นไว้เดี๋ยว มันจะได้รู้ว่าอนาคตเราจะเว้นตรงนี้ไว้ทำไม อืม คือถ้าเล่นเกมนี้บ่อยๆแบบผมมันก็จะรู้ว่าระยะยาวมันต้องทำอะไรบ้าง นะ อืมนั่นไงมีให้เอารูปปั้นมาแล้ว ก็ใช้ได้นะครับแต่ผมไม่เอา อืม แค่นั้นแหละไม่ใช่อะไรหรอก มันไม่สำคัญเท่าไหร่ เริ่มมีตั้งเริ่มต้องการทำเขตอุตสาหกรรมมาไว้แล้วก็ โอ้ยมันจะเดี๋ยวตัวที โอ้ย พลังงานหมด อ๋อไฟไม่ถึง พอดีเลย เอาเอาเสาไฟมาไว้ทางนี้ โอเค รู้สึก <laughs> รู้สึกว่าเอาน้ำไกลมาก <laughs> วางไกลเกินไปป่ะเดี๋ยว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 ดูอีกที เพราะว่าจะให้ แยก เป็นเมืองใหม่แถวนี้นะ อืม ว้าว โอ้ มีนกละ โอเค ตอนนี้ก็มีคนถนนลาดยางแล้วก็เริ่มใช้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวรถติดก่อน ก็ถือว่าใกล้แล้วเป็นทางหลวงแล้วกันนะ ถ้ารู้สึกว่าทางหลักมันเริ่มแน่นแล้วก็จะ เออ ก็อาจจะขยายหรืออะไรอย่างนี้ก็ รอดูต่อไป นะทุกคน เพราะตอนนี้มีงบก็เริ่มก่อนนะ เออปรับภาษีเพิ่มดีกว่าอนาคตเพื่ออนาคตไปเลย อืม เดี๋ยวเราจะดึงดูดให้รถใช้ทางหลวงของเราแล้วเนาะ อืม เดี๋ยวรอดูเลยรถทางลาดยางจะเยอะมาก รอดูสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวก็จะเริ่มเยอะแล้ว อืม นี่ไงเริ่มมาแล้วเนี่ย อืม ดูสิอ๋อลงแกะท่อน้ำละ โอ้โหไม่พอต้องกู้แล้วล่าสุด เรียบร้อยแล้ว ได้กู้จริงๆ คิดว่าได้กู้อย่างต่ำรอบสองรอบแน่นอน ถ้ารอ ถ้ารอแบบว่าไม่ใช้เงินกู้เลย มันก็ยากอยู่ แต่มันก็คือการกู้เพื่อปั๊มภาษีนะ เพราะว่าเราก็ต้องการบ้านเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อให้เขามาจ่ายภาษีให้เรามากขึ้น เออ ก็ดีแบบนึง นะ นี่ คนเริ่มใช้ลาดยาง ทางลาดยางละ ล่าสุด เวลาขับไปเมืองอื่นอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปดู แต่เราถือว่าน้อยอยู่นะ เพราะว่าเมืองเราก็เล็กเนาะ มันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่ อะไรเท่าไหร่ เรารอดูว่าขนาดประชากรขยายปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเริ่มแน่นละ อืม เออ ผมก็ลืมนะ ว่าแยกนี้มันไม่ควรมีแยกที่มันตัดกับทางหลวงมันไม่ควรมีแยกเยอะ ผมลืม ผมลืม โอเค ว่าอาจจะมีทางแยกต่างระดับตรงนี้มันก็จะยากนะ เราจัดการใหม่อะไรอย่างนี้ โอ้ย หมุนมั่วซั่วไปมาก นี่ฮะ เนี่ยรถเริ่มใช้ทางลาดยางแล้วเนี่ย อืม มันก็สมจริงอยู่นะ กราฟิกก็อาจจะดูง่ายๆหน่อย แต่ว่าเวลาเล่นมันก็ มาดูว่าคนเราพึงพอใจเรื่องอะไรบ้าง ไม่พึงพอใจเรื่องอะไร อะไรแบบเนี้ย อะไรแบบเนี้ยนะฮะ มันเป็นเกมที่แบบว่า ค่อนข้างสมจริงพอควรแหละ อืม เออ ลืมบอกขยะเลย ขยะแปดพันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ล่าสุดก็ ไฟฟ้าเริ่มไม่พอก็เอากังหันเลยดีกว่าเนาะ แพงนะ แต่คุ้มนะ อืม นั่นไงเรียบร้อยละ เกินร้อยละล่าสุด ว้าว ชิลเนาะ รู้สึกว่าเล่นเล่นเกมไวมากเลย โอ้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอเนี่ย อืม ตอนนี้ตำรวจละ โอเค โอ้ตายแล้ว โอเค แค่นี้แหละ ถึงทางลาดยางนะ ไม่เอาเยอะ อืม เว้นไว้ก่อน เดี๋ยวทำดีๆ เดี๋ยวค่อยไว้ทีหลัง <laughs> งบเราก็ใช้อย่างอื่นนะ อืม อืม ถ้าจบตอนนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันตอนหน้าเนาะ เดี๋ยวจะทำอะไรต่อไป เราก็วางเมืองมาได้ไกลระดับหนึ่งแล้วนะ ได้เมืองแรกแล้วอาจจะทำเมืองที่สองต่อนะครับ ในโซนนี้แหละเนี่ย โซนที่ผมไฮไลท์ไว้ ในแมปนะ เนี่ย ตรงนี้นะ ก็จะเป็นยังไงก็ตามไปกันต่อไปเนาะ นะฮะ คิดว่ามีเยอะแน่นอน <laughs> เกมนี้ น่าจะแบบไม่เหมือนแบบว่าที่ผมถือลบเกม ลบเกมแล้วแบบไม่ได้เซฟไฟล์แมปเก่าไว้แล้วก็ต้องทำซีซั่นหนึ่ง <laughs> โอเค เจอกันนะครับ สัปดาห์นี้จบแล้ว ส่วนลงวันไหนเดี๋ยวผมลงอธิบายนะ อืม เพราะว่าช่วงนี้ก็เรื่องเรียนมหาลัยก็ยุ่งมาก <laughs> เออ ทุกคน โอ้ ลืมเอาไฟแดงออก ตายละ โอเค ไปจริงแล้วนะทุกคน บ๊ายบายครับ เจอกันตอนหน้าฮะ อืม เออ กดไม่ได้อะ อ่า ชิปละ